ไม่ได้จับ บินมาแบบนี้ นี่มันอยู่ในคอกนี้เลย แกบ้านเรานะคะ กิโลหนึ่งน้ำตาลทรายครึ่งกิโล น้ำเปล่ายี่สิบลิตร ต้มให้เดือด พี่ก็ไม่ไม่ได้บอกให้ เอาเหล็กเกาะขามันลูก
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
เอาเสื้อมาอัน อันนี้มันมันเป็นไก่ผัดขนต๊อบมันจะบอกงามคือคอกเก่งอยู่ เออ มาออกมาไปไปเอาคอกแปด ค่อยๆเด้อลูกเด้อ ค่อยๆ เอามาจับช่วยกันลูกมาจับช่วยกันมา มา จับช่วยแกลูกมา ไก่รุ่น ไก่พื้นเมืองเหลืองหางขาวกระบินบุรีกระบินขาวกระบินเหลืองหาง เพิ่งเพิ่งผลิต จำหน่ายไป เมื่อสองสามเดือนที่แล้วนี่แหละค่ะ เหลืองหางขาวกระบิน ไก่เหลืองดงยอนะคะเป็นไก่ ที่ถูกผสมพันธุ์มาจาก ไก่ตำห่วงและก็ ไก่ รสไทยนะคะไก่รสไทยก็คือไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อที่กรมปศุสัตว์นำเข้ามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะแล้วก็เอามาผสมกับไก่ตำห่วงไก่ตำห่วงนี่จะเลี้ยงในบริเวณแถบลุ่มลุ่มแม่น้ำโขง อย่างสปป.ลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา แล้วก็ไทยนะคะ ก็ ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์สกลนครได้นำสองพันธุ์นี้มาผสมกันนะคะ แล้วก็ ปรับปรุงพันธุ์จนเป็นกลายเป็นไก่พื้นเมืองประจำถิ่น ซึ่งขึ้นทะเบียนต่อกรมปศุสัตว์เป็นสัตว์พื้นเมืองประจำถิ่นนะคะ ลักษณะเด่นก็จะเป็นหงอนจักนะคะ ไก่จะเป็นหงอนจัก แล้วก็ลักษณะของลำตัว ลำตัวสีเหลือง ขนสีเหลืองนะคะ ขนสีเหลืองอมีสร้อยคอสีดำ แล้วก็มีขน ขนแซมสีดำ สองถึงสาม เส้น มีผู้หางเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ มีหน้าแข้งสีขาวเหลืองนะคะจะไข่ ฟองแรกเมื่ออายุประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด วันนะคะ ลักษณะของไก่เหลืองดงยอนี่เราจะ ทำการผลิตลูกเพื่อจำหน่ายให้เกษตรกรทั่วไปเกษตรกรที่สนใจนะคะ ลักษณะก็คือไก่จะเป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะคะ ในส่วนของ ราคาจำหน่ายจะจำหน่ายในราคาตัวละ สิบสอง บาท อายุ สามถึงเจ็ด วันหลังจากที่เรา ฟักออกจากตู้ฟักเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะเด่นก็จะเป็นหงอนจักนะคะ ไก่จะเป็นหงอนจัก แล้วก็ลักษณะของลำตัว ลำตัวสีเหลือง ขนสีเหลืองนะคะ ขนสีเหลืองอมีสร้อยคอสีดำ แล้วก็มีขน ขนแซมสีดำ สองถึงสาม เส้น มีผู้หางเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ มีหน้าแข้งสีขาวเหลืองนะคะจะไข่ ฟองแรกเมื่ออายุประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด วันนะคะ ลักษณะของไก่เหลืองดงยอนี่เราจะ ทำการผลิตลูกเพื่อจำหน่ายให้เกษตรกรทั่วไป เกษตรกรที่สนใจนะคะ ลักษณะก็คือไก่จะเป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะคะ ในส่วนของ ราคาจำหน่ายจะจำหน่ายในราคาตัวละ สิบสอง บาท อายุ สามถึงเจ็ด วันหลังจากที่เรา ฟักออกจากตู้ฟักเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของ ไก่เหลืองดงยอนะคะ เราเหมาะสำหรับที่จะเอาไปเลี้ยงใน สวนนะคะ ในสวนใน ไร่นาสวนผสมหรือเกษตรผสมผสานนะคะ ใช้ตัวผู้อายุสองเดือนเราก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นเมนูต่างๆได้นะคะ เช่นลาบ เช่นต้ม ย่างอะไรตาม อบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเมียเราสามารถที่จะเลี้ยงเป็น เป็นไก่ไข่บริโภคในครัวเรือนค่ะ ซึ่ง ไข่ไข่ไก่เหลืองดงยอเนี่ยก็ จะเหมาะสำหรับ ท่านที่รักสุขภาพนะคะ เพราะว่าเป็นไก่พื้นเมือง ไก่ไข่พื้นเมืองนะคะ แล้วก็ จะจะไข่ครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ แม่ไก่จะไข่อายุประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ค่ะ โตเต็มที่ตัวผู้นี่ สอง สองจุดห้าถึงสาม กิโลค่ะ ตัวเมียก็ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ